สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม MT siegheart นะฮะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาในรูปแบบที่แปลกประหลาดไปนะครับ เพราะว่าผมจะไม่สนใจในเรื่องของเกมที่มีกราฟิกดีๆ กราฟิกสวยๆนะครับ เรามาเลือกในเรื่องของเกมที่เน้นไอเดียในวิธีการสร้างดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลยนะฮะหลายๆคนนะครับที่อยู่ในวงการเกมหรือว่าเล่นเกมมาบ้างนะครับ อาจจะรู้ว่าวิธีการสร้างเกมเนี่ยมันก็มี engine หลายตัวที่ใช้ในการสร้างนะครับ หรือว่ามีวิธีการหลายวิธีการที่ใช้ในการสร้างนะฮะอย่างที่ว่าเห็นช่วงนี้ที่ออกมาบ่อย ไม่ใช่ออกมาบ่อยนะ เป็นคล้ายๆกับวิธีการหนึ่งที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าง่ายง่ายเหรอไม่ง่ายนะ แต่ว่าก็เป็นวิธีการที่ค่อนข้างใช้กันอยู่พอสมควรเลยนะครับนั่นก็คือเอ่อ RPG Maker นั่นเองนะครับผม ก็ไอโปรแกรม RPG Maker ก็สามารถสร้างเกมในรูปแบบของเกม RPG ได้นะฮะ ถ้าเราจะดูตัวอย่างก็คือเราสามารถดูจากการ cast เกมของคุณ Heartstocker นั่นเองนะครับเขาจะมีเกมที่เป็นเขาเรียกว่า RPG Maker ในการสร้างอยู่หลายเกมนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า channel นี้เขามีหรือเปล่า ไอ้มันอัพแต่อะไรวะเนี่ย อ่าลูเซียตืดตืดโอลิมปิก ไม่ใช่ ไม่มี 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 อ่าเกมที่ส่วนมากเขาจะเรียกคุณเบสครับ <laughs> เกมที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าเกมแนว ผีๆของเขานั่นเองนะ นี่คือสร้างจาก RPG Maker แต่ว่าวันนี้นะครับผมมาในรูปแบบที่แปลกประหลาดไปกว่านั้นนะครับ ก็คือการสร้างเกมด้วยโปรแกรมที่เราคาดไม่ถึงนะฮะ หลายๆคนอาจจะรู้รู้จักโปรแกรมเหล่านี้นะครับที่ที่ผมจะพูดถึงหน้า โปรแกรมพวก Microsoft ต่างๆนะครับอืมเดี๋ยวผมดูโฟลเดอร์ Microsoft ผมอยู่ไหนวะเนี่ย อ่านะครับพวก Microsoft Office นะครับอ่าก็จะมีพวก Excel Outlook PowerPoint Visio Word หรือว่าอะไรต่างๆที่ที่คนอื่นเขาใช้กันนะครับ มันจะมีเยอะมาก แต่ว่าเกมเกมนี้ที่ผมพูดถึงคือมาสร้างจาก Microsoft Excel นั่นเองนะครับผมอ่ามาดูกันเลยนะฮะ เกมเกมนี้ชื่อว่า Arena นะครับ ถ้าเราต้องการจะ search เพื่อโหลดก็คือ search ว่า arena.xlsm นะครับ ก็ไป search เอานะครับผม เกมเกมนี้เนี่ยถูกสร้างด้วยอีตาคนนี้ครับ Carrie Walkin คือแกอาจจะเพราะด้วยแกว่างจัดจากการเรียนก็ได้นะครับอ่ะลืมแนะนำเข้าไปนะครับเขาเรียนเรียนอ่า เอ็ม บี เอ นะครับ บริหารธุรกิจ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด เอ็ม บี เอ นะครับ อยู่ที่อ่าเนี่ย The อ่านว่าอะไรอ่ะ Schulich เหรอ Schulich School of Business Toronto นะครับ แคนาดา นะครับผม แกยังเรียนอยู่ น่าจะเป็นนักศึกษาปโทนะ ดูจากหน้าตาแล้ว แกก็รู้สึกว่าจะว่างจัดนะครับ ก็เลยสร้างเกมนี้ขึ้นมา แกให้ description หรือว่ารายละเอียดของเกมเกมนี้ว่าอ่า random enemy over สองพัน position in different เอ ไอ ability นะครับ แล้วก็มี random item ถึง สามสิบเก้า item แล้วก็มากกว่าพันนะครับ เป็นเอฟเฟกของไอเทมนั่นเอง เป็นการ combine การผสมกันระหว่างเอฟเฟกกับไอเทม สามสิบเก้า ชิ้นนั่นเอง มากกว่าพันวิธีการเลยทีเดียวนะฮะ มีวิธีการจบ สี่ วิธีการนะครับ มีบอส แปด ตัวนะฮะ ก็จะมีเทคนิคของของบอสตัวนั้นว่าทำอะไรได้นะครับผม P Programming อ่ะอันนี้ข้ามไป แล้วก็มีเวทมนต์ถึง สามสิบเอ็ด เวทมนต์นะครับ เวทมนต์ spell นะครับ แล้วก็มี สิบห้า unique item แล้วก็ สามสิบห ถ้วยรางวัลหรือว่าพวกอ่า achievement อะไรอย่างนั้นนั่นเองนะครับอ่าต่อไปก็คือเกมเกมนี้ถูกสร้างจาก Microsoft Excel ทั้งหมดนะครับ เรามาดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะฮะ นี่ครับผมโหลดมาแล้วนะเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับอ่า arena.xlsm นะครับผมก็รันก็เป็นเนี่ยรันจาก Microsoft Excel จริงๆนะครับ แล้วก็โปรแกรมเกมเกมนี้สร้างจาก Microsoft Excel จริงๆนะครับ ถ้ารันเข้ามาหลังจากที่คุณ edit เรียบร้อยก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้ว่า new game start a new game or no load game แล้วก็ yes start new game นะครับจะมีการตั้งชื่อขึ้นมาก็ mt S E G H E R T M T C hard ไปนะครับ หลังจากที่เรา enter ชื่อเข้าไปก็จะมีจดหมาย ซึ่งอันนี้เป็นข้อความที่เขาพิมพ์ขึ้นมานะฮะ มันยาวมาก ก็ uh, Dear M T C Heart I hope this letter find the way you may love ก็คือประมาณว่าเป็นเนื้อเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมานั่นเอง อันนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันเพราะว่ามันยาวมากนะครับ กด close นะครับอ่าตัวเกมมีอะไรบ้าง ตัวเกมก็มีปุ่มลับต่างๆนะครับ อยู่หน้าจอแค่นี้ New game about letter collection reset hall ก็คือ Hall of Fame นั่นเองเราดู Hall of Fame ผมจะเคยเล่นไว้นะอ้าวไม่เคยเล่นนี่หว่า อ๋อ จริงๆว่า Hall of Fame ต้องสร้างนะครับ ต้องกด save เกมนั่นเอง เออ แต่ผมไม่ได้กด save ไว้ มี achievement list นะครับ ก็มีอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้นะฮะ อ่า นะครับผม แล้วก็ตรงนี้หน้าจอสั้นๆนะครับ เป็น combatant นะครับ อันนี้ก็เป็นอาชีพของเรานะครับ เป็นชื่อเรา เป็นเลเวล เลือด แล้วก็ fame fame นี่คือ exp นั่นเอง เขาใช้คำว่า fame แทนนะครับ ก็มีเนี่ย status สี่อันนี้คือ attack defense accuracy แล้วก็ luck นะครับ attack ก็อย่างที่รู้กันนะ โจมตี ป้องกันความแม่นยำ แล้วก็น่าจะเป็นโชค ก็คือน่าจะช่วยของเรื่องของอาการ critical นั่นเองนะครับ ต่อไปก็อ่าเอาเออเนี่ยแหละ point ที่สามารถอัพได้นะครับ แล้วก็มินี่เป็นอาวุธนะครับ ก็คือ melee แล้วก็จะเป็น bare hand มือเปล่านะครับ damage สิบ range ก็เป็นอ่า small lock นะครับ damage สิบ แล้วก็ rank ห้า ส่วนด้านขวามือเป็นเป็น status ของ enemy หรือว่าศัตรูที่อยู่ในในแผนที่ของเรา อันนี้คือแผนเป็นแผนที่นะ โอเคเดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค น่าจะ อ่า โอเค น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็น enemy นะครับ หรือศัตรูของเรานั่นเอง ก็นี่ครับจะมี name level เลือด energy นะครับ ก็คือชื่อ spider level หนึ่ง เลือด สี่สิบเอ็ด นะครับ ability ตรงนี้จะบอกว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการโจมตีรูปแบบใดบ้างนะครับ ก็จะมีการโจมตีแบบ melee เป็น bite กัด damage แปดนะครับ แล้วก็มี range มี condition condition ทั้งสองคนอันนี้ก็หมายความว่าติด status อะไรอยู่นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ key ในการใช้ก็คือเดินซ้ายเดินขวาขึ้นลงนะครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ แล้วก็โจมตีเป็น melee attack ธนู ธนูการโจมตีธนูต้องกดเล็งก่อนนะครับ ก็คือการคลิกไปที่ enemy นั่นเองมาถึงจะใช้ธนูโจมตีได้นะครับ แล้วก็อันนี้รูปหัวใจเป็นการคล้ายๆกับ potion เพิ่มเลือดนั่นเอง แล้วก็ spell จะปลดล็อกต่อเมื่อเราผ่านด่านหนึ่งนั่นเองนะครับ เราก็จะมาเริ่มเล่นเกมนี้กันอย่างง่ายๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วิธีการเล่นก็คือ ถ้าคุณจะยิงธนูคุณก็ล็อกปุ๊บแล้วคุณก็กดยิงธนูไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวศัตรูมันก็ตายเองแรกๆเรายังใช้ธนูได้อยู่นะครับ เพราะว่าศัตรูจะยังเดินไม่ค่อยถึงเรานะครับ อย่างแบบเนี้ย chipmunk โอเค ยิงถึงไหมอ่า ยิงถึงปุ๊บ อันนี้คือ item drop นะครับ อันนี้ you found brass knuckle damage สิบแปด นะครับ ก็ใส่แทนไหม yes ใส่แทนไป ตอนนี้จาก bare hand ก็จะกลายเป็น brass knuckle เลยนั่นเองนะครับผม ก็เล่นแรกๆก็จะมีแค่นี้ครับเอ่อได้ baseball bat yes เฮ้ยทำไมรอบนี้ได้ melee อ่า เวลา level up ก็จะมีจดหมายขึ้นมานะครับ ให้เราตลอดทุก level up นะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะอัพอะไรนะครับ ซึ่งปกติแล้วผมจะอัพ accuracy นำก่อนนะครับ เพราะว่าผมชอบใช้ธนูมาก คือมันไม่ถึงตัวไม่เสียเลือดดี ไม่เปลืองนะฮะ ถ้าเรายิงแม่นก็ก็ตายเร็วก็สะดวกนะครับเออลักษณะการอัพหรือวิธีการเล่นทั่วไปก็เหมือนเกม RPG ทั่วไปนะ อ่า ก็คือดูว่าเราควรอัพอะไร จะเล่นไปทางสายไหน ตีประชิด ตีไกล หรือว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องเวทมนต์มา ซึ่งเวทมนต์จะจะใช้ blood นะครับ เขาบอกว่าใช้ blood ซึ่งผมเดามองว่ามันก็คล้ายๆกับ energy นั่นเอง พวก mana เอ็ม พี อะไรว่าไป อ่า และนี่สำคัญนะครับ immune the to range attack ไอตัวนี้ก็จะคือ range attack ไม่ได้ ผมก็ต้องรอมันเดินเข้ามาใกล้ก่อนที่จะเอา baseball bat ทุบมันปึ๊บ อ่า อ่า ส่วนการตี melee นี่คือเราไม่ต้องเล็งนะครับ อ่า ผมลืมพูดถึงหน้าจอฝั่งนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอที่อ่าแสดงถึงว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นนี้ Bee was hit for สามสิบแปด damage นะครับ ก็คือว่า ไอ bee เนี่ย ไอผึ้งเนี่ยมันถูกทำ damage สามสิบแปด จากเรานะครับ ส่วนชื่อของเรา M T C has was hit for ten attack ก็คือโดนมาโจมตีนะครับ สิบ damage นั่นเอง โอเค level up อีกแล้ว ผมก็จะอัพอ่า accuracy นำไปก่อนนะครับ อืม ถ้าเจอตัวยิงได้ก็ยิงก่อนนะฮะ มันจะได้ไม่ถึงตัวเรา แรกๆก็จะยิงง่ายอยู่นะครับ หลังจากที่เราเจอบอสไป หนึ่งถึงสอง ตัว มันก็จะเริ่มยากขึ้นแล้วเกมเกมนี้นะฮะ อ่า ถ้าสำหรับใครดูผมนะครับ เป็นน้องๆนะฮะกำลังเรียนคอมอยู่นะครับ <laughs> ในห้องคอม ถ้า เฮ้ย พี่ดอทโหลดมาเล่นไม่ได้ เฮ้ยพี่คอมไม่ไหว ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นดูนะครับ อ่า แต่ผมก็ไม่แนะนำอยู่ดี ตั้งใจเรียนดีกว่านะครับผม อ่า อัพ accuracy ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จนถึง ยี่สิบ แล้วผมถึงจะอัพอันอื่นต่อ โอเค หรือว่าถ้าพี่ๆคนใดนะครับ ที่ดูดูรายการของผมนะฮะ แล้วก็เป็นคนทำงานก็โหลดเกมนี้นะฮะ หลอกเจ้านายว่า เฮ้ย กูใช้ Excel อยู่นะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ อืม ก็เกมนี้ก็คือมันเป็นคล้ายๆกับเกมในตำนานเกมหนึ่งนะฮะ ผมไม่ อ่า นี่ครับเขาบอกว่า Boss Battle Queen Bee Appear นะครับ บอสเกิดขึ้นแล้ว ไอ้เจ้าบอสตัวเนี้ย บอสตัวแรกนะฮะ Queen Bee นี่มันขัดใจผมมาก เพราะว่ามัน immune range นะครับ ผมก็ต้องรอมันเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ถึงจะหวดมัน ชึบชึบอ่า แล้วก็การโจมตีของบอสค่อนข้างอาการโจมตีของเกมนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ อย่างตียี่สิบก็จะลดเลือดประมาณ ยี่สิบ อ่า แล้วก็ defense ผมยังไม่ไม่ยังไม่เคยอัพ defense ไปสูงๆ ก็เลยยังไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรนะครับผม อ่า ตอนนี้บอสตายแล้ว ขึ้นมาเป็นได้ Royal Sting โอเค นะครับ Gross ได้ Royal Sting มาเป็นอ่าไอเทม melee นะฮะ เฮ้ยทำไมรอบนี้ผมได้แต่ไอเทม melee วะ เฮ้ยทำไมมันกลายเป็นงงงงงง เออรอบที่แล้วผมได้แต่ไอเทมที่เป็น range นะครับ Chance to Wood โอเค level up แล้ว ได้เวลา up attack กับ luck แล้วครับ ผมจะ up attack กับ luck ไปใกล้ๆกันนะครับ เพราะว่าจะได้ critical ด้วย มา มา เข้ามา อ๋อ เมื่อกี้พูดไม่จบนะฮะ จริงๆเรา เราจริงๆมีเกมในตำนานเกมหนึ่งผมไม่รู้ว่าคนเด็กๆรุ่นนี้จะรู้จักหรือเปล่า NetHack นะครับ NetHack ถ้าใครเคยเล่นจะรู้ว่ามันเป็นเกมที่แบบว่า ถ้าเล่นแล้วสนุกเนี่ยมันติดงอมแงมจริงๆนะ แต่ว่าวิธีการเล่นมันค่อนข้างยากเป็นสักนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่า condition หรือว่าไม่ใช่ condition เขาเรียกว่า route หรือว่าเนื้อเรื่องทางการเล่นมันค่อนข้างกว้างนะฮะ แล้วก็เล่นยากเล่นยากอ่ะ ผมได้แต้มไม่เกิน หกพัน อ่ะ แต่ว่า แต้มสูงๆเขาก็ได้หลายหมื่นกันนะครับ แต่ผมได้ไม่เคยไม่เกิน หกพัน สักที คือมันเล่นยากนะฮะ มีคล้ายๆกับ M เอ่อเกม RPG ทั่วไปในสมัยปัจจุบันนะครับ ว่ามีการ up level มีการเลือกอาชีพ เลือกเผ่า มีการสวมใส่ไอเทม มีการ ตีบวก มีการอะไร โอ้ นะครับ ค่อนข้างกว้างนะฮะ เนื้อหา แต่เนื้อหาที่เรียบง่ายนะ ก็แค่เอาของไปส่งอะไรสักอย่างในชั้นลึกๆ อ๋อ มันเป็นเกม มันเป็นการลง dungeon ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ลืมพูด ก็นั่นแหละ เอาของไปส่งอะไรสักอย่างแล้วก็จะจบเกมนะฮะ อ่า มาดูกลับมาที่เกมของเราดีกว่า อ่า broadsword of เนี่ยครับ เนี่ย เอฟเฟกที่เขาบอกเนี่ย เอฟเฟกด้านหลังแต่ random มานะครับ อย่าง broadsword นี่คือเป็นไอเทมนะฮะ damage สี่สิบห้า นะครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกมาก็คือ of veterinary อะไรเนี่ย veterinary นะครับ ก็คือบวก สิบ damage to enemy with claw attack ก็ใส่ไหมใส่ใส่ yes นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น broadsword ปึ๊บ ตัวนี้มี bite ก็คือไม่มีประโยชน์นั่นเอง อ้าวทำไมตูไม่ยิงธนูใส่มัน แจ๊ะ แจ๊ะ อ้าว อ๋อ immune แรงลืม โช โช โอเค วอล อ่านว่าอะไรวะเนี่ย Vulture Vulture อันนี้รู้สึกว่าจะแปล แปลว่า เอ่อ อีแรงนะครับผม อ่าเอ๊บ damage ห้าสิบสอง โอเค yes มาก่อน ไม่เป็นไร ตอนนี้คือไอเทม damage ยังไม่สูงมากนักนะครับ ก็ใส่ๆไปเถอะ โอเค melee ขึ้นไปสองเลยแล้วกัน อ่า อ๋อ ลืมพูดนะครับว่า ศัตรูของเกมเกมนี้ก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ สัตว์ซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างเงี้ย Poison Dart Frog ถ้าคือใครสงสัยก็สามารถ search Google ได้ อ่ะ ผมจะลอง search ให้ดู Poison Dart Frog P O S I O N D A R T F O R G นะครับ Poison Dart Frog ก็จะเป็นตัวประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอ่าพวกสัตว์นั่นเองอย่าง Vulture อ่านว่า Vulture ก็เป็นอีแลกนะครับ อืม ส่วนมากจะเป็นสัตว์นะ สัตว์ส่วนใหญ่นะครับ ก็เน้นความเรียบง่ายนะฮะ ไม่มีอะไรหวือหวามากมาย วิธีการเล่นก็ไปเรื่อยๆ แต่ว่าผมถามว่ามันมันเพลินไหมเวลาเล่น มันก็เพลินดีนะ Giant Squid ก็คือปลาหมึก มันก็ก็เพลินอะ Elephant นะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ก็แพ้เมื่อไหร่ก็แพ้เมื่อนั้นนะครับ คือเกมนี้เน้นการเรื่องของการเก็บแต้มให้สูงนั่นเอง อ่า ฮึบถ้าใครไม่กันธนูกูก็ธนูยิง เอ้ย อ่า แล้วก็อันนี้ skill กวนตีนนะฮะชาร์จ มันจะพุ่งเข้ามาชนเราได้นะครับ ประชิดตัวเลยอย่างรวดเร็วใช้ธนูก็จะลำบากนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า สามสิบห้าเจ็ดสิบมันตีเจ็ดสิบฮิวก่อน ฮึบโอเค มันมีโอกาส critical โคตรเกลียดเลยอะศัตรูที่มี โอกาส critical มันจะทำเราเกือบตายเสมอเสมอ ฮึบ level up อ๋อแล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับ level up เลือดเต็ม อันนี้ผมชอบมาก use it hand เอ้ยทำไมไม่ได้ item ธนูเปลี่ยนสักทีวะ ถ้าทางต้อง up defense มั่งละ โอเค คือ status ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะ ไม่ต้อง เฮ้ย พี่อัพผิดเล่นใหม่ <coughs> อะไรก็จะไปเรียนไปหน่อยนะครับ อืม ครั้งนี้ผมจะเล่นไปจนถึงผมตายแล้วกันยูซิมี่ โอเค ไหน คืออะไรมาผมใส่หมด ใส่หมด เฮ้ยจบตีไกลเหรอ ชุบ เมื่อกี้ทำไมเลื่อนรถตลอดเวลาวะ อ่าอันนี้คือตายนั่นเองนะฮะ ก็จะขึ้นหน้าจอมาสั้นๆอย่างนี้ เฮ้ยคือตายไม่รู้ตัว เดี๋ยวเลื่อนรถศูนย์นะครับ ก็จะเป็น MT siegheart Level เก้า Connection has dead killed by Bigfoot นะครับ โอเค แล้วโอเคปุ๊บก็จะขึ้นมา Hall of Fame นี้ Try again to start new game นะครับ ก็โอเค ก็เริ่มเกมใหม่ ก็เล่นกันไปได้เรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ถ้าจะปิดยังไง ถ้าอยากจะเก็บ achievement ไว้ก็กด save หนึ่งทีนะฮะ มันก็จะเก็บ achievement ของเราไว้เองนะ ถ้าผมปิดปุ๊บ doesn't save don't save เข้ามาปุ๊บ run Excel ใหม่ปุ๊บ ไปที่อ่า Hall of Fame ก็จะมี MT siegheart อยู่นะครับ ที่ level เก้า โอเค เกมนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ เล่นกันง่ายๆ เพลินๆไปนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ที่ผมอยากจะเอามาแนะนำเพราะผม ตกใจกับการสร้างเกมจากเอ่อ Microsoft Excel นะครับ ซึ่งปกติแค่พูดตรงๆ แค่กูใช้ทำงานเนี่ยกูก็เหนื่อยแล้วอะครับ เพราะว่าเอ่อสูตรนู่นนี่นั่นมันเยอะมากนะฮะ Excel ถือว่าเป็นเกมที่สะดวกเหมือน เอ้ย เป็นโปรแกรมที่สะดวกเหมือนกัน แต่ว่า ไม่คิดว่าจะนำมาสร้างเกมได้นะฮะ ก็แนะนำเกมนี้ไว้แล้วกันนะครับ เป็นการรีวิวง่ายๆนะฮะ ถ้าใครอยากเล่นก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับผม โอเค แล้วยังไงพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ